สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Kul La Sri Channel ก็คือเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำรีวิวเกี่ยวกับการหารายได้เสริมฉบับนักศึกษาเป็นรายได้พิเศษนะคะ ถ้าเราใช้เงินเยอะเราก็ต้องหาเงินให้ได้เยอะค่ะ ไปดูกัน รบกวน ยกใส่ลัง ยกใส่รถคันดำนี้ได้ไหมคะ
นี่นะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็สั่งของมาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราเอาอะไรมาขายนะคะ รอบนี้ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเช็คของกันก่อน เช็คของกันจ้ะ นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ อันนี้คือสภาพกล่องที่มานะจ๊ะ ลงมีดไปเลย โอ้โห ทุกคนแดดร้อนมาก กล่องที่สองค่ะ ว้าว สุดยอด หนักเหมือนกันนะทุกคน เจ็บแล้ว เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะขับรถไปรับผู้ช่วยของเรา ตอนนี้ซันเขาไปสอบอยู่นะคะ กุญแจรถอยู่ไหนวะ เอา คุณผู้ชม เราจะออกยังไงล่ะเนี่ย แล้วหนูจะออกยังไงล่ะเนี่ย พร้อมเครื่องรถรอเลยค่ะ เฮ้ย ไปจ้า ไปรับผู้ช่วยกันจ้า โอ้ รถพอก็แรงเกิน น้องสีนวลของเราไม่อยู่นะคะทุกคน เราก็เลยต้องใช้เจ้าคุณปู่ โอ้ ว้าว รถแรงอะขับนานๆ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเช็คของกันอีกรอบนะคะ พอดีว่าเมื่อกี้แดดมันร้อนนะฮะ เราก็เลย ไม่ทันได้เช็คอะไรเลย นี่นะคะ ก็เป็น มังคุดคัด ที่เราเอามาขาย โอ้ย น่ารักปุกปิ๊กจังเลยมีกี่ เริ่มออกเดินทางกันได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่มออกเดินทางไปส่งของให้ลูกค้าทั้งหมด 40 ออเดอร์ 32 บ้านค่ะทุกคน และคาถาที่เราใช้ในการค้าขายวันนี้นะคะ นั่นก็คือ อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ไปดูบรรยากาศกันต่อเลยค่ะ ค้าไม่อยู่บ้านนะคะทุกคน ลูกค้าถึงกับต้องเปิดรั้วให้กลับรถแล้วนะ ทางวันเวเห็นไหม เราเห็นปะ มีรถกำลังเข้ามา ลูกค้าบอกว่าขอส่งก่อน
5 โมง
5 โมง ตอนนี้ 4 โมง 4 โมงเมื่อไหร่อ่ะ4:42เราจะถึงที่นู่น 4:51โอ้โห โอ้โห คุณผู้ชม โอ้โห คุณผู้ชม อาการเป็นยังไงครับ
ปวดขาครับ
ยังส่งของไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่ม เฮ้ย แล้วก็ส่งของเสร็จแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราส่งไปทั้งหมด 40 ออเดอร์ เดี๋ยวเราจะมาชี้แจงให้ทุกคนดูนะ ว่า มันมีรายได้เท่าไหร่กับ อาชีพเสริมในวันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้ หรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ